ขอแนะนำบอมบอมช็อปบริการขาย ไอ ดี ไก่ตันเกม Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นไก่ตันดาบคู่ ไก่ตันหกหมัด ไก่ตันโมจิตื่น ไก่ตันพระตื่น ถ้ายังมี ไอ ดี ไก่ตันเผา วี สี่ tier สิบในราคาที่ย่อมเยาเพียง หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ อ่า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะมาโซโล่ไอ้นี่กันนะครับ Portal นะ Destroy World Tier หนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะลงในส่วนของ tier สอง tier สาม tier สี่นะครับ ผมไลฟ์สดทุกวันนะครับ ตอนเย็นๆเนาะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้มีก็มี tier สี่สองอัน มี tier สามสองอัน tier สองแปดอันก็แล้วก็ tier หนึ่งนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยจะมาสอนโซโล่ tier หนึ่งก่อนนะครับ ส่วนใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วไม่มีตัวใช้นะครับ ใต้คลิปนะครับจะมีร้านของผมอยู่นะครับอยู่บริการขาย ไอ ดี เกม All Star Tower Defense นะบริการขายไข่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทักที่เพจได้เลยนะครับ ส่วนรหัสเข้าเว็บไซต์ผมได้เลยนะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับ คอนเซปต์เดิมก็คือไม่มีเจ็ดดาวนะครับในคลิปนี้
ขอแนะนำร้าน ซี มาย Shop บริการขาย ไอ ดี เกมไก่ตันต่างๆ ไอ ดี ไก่ตันผลเสือ ไอ ดี ไก่ตันโมจิผลตื่น ไอ ดี ไก่ตันเผ่า วี สี่ tier สิบ ไก่ตันอนิเมะแอดเวนเจอร์การันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมาย ทั้งยังมีบริการเติมเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ วี ลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับ เอาแต่ตัวนี้หายังไงนะ มีคนถามนะครับ กดมาที่ Star Pass นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอตัวมันอยู่ที่ tier หกสิบห้า ทางขวานี้นะครับ ตัวดีนะ ไปหามากันนะครับ ส่วน Bubble Head นะครับ ถ้าคุณไม่มี Ivankov นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนเป็นอ่านารัญชาได้ ก็คืออ่าตัวจากโจโจ้ครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เปลี่ยนกันได้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณไม่มีตัวนี้นะ ใช้หนวดดำได้เหมือนกัน อ่า นี่มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบธรรมดาเนาะ ไม่ใช่แอร์นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในเกมครับผมติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม เพชรเก้าสิบเก้า ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ยู จี Phone เพียงคุณโหลดใต้คลิป หรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้ เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับ เข้ามาในเกมแล้วนะครับ การเล่นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจะคล้ายๆกันนะครับ เนื่องจากว่าเซตนี้เนี่ยสามารถตีอากาศได้นะครับ เริ่มมานะให้ระวังอีวานคอฟไว้ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าคุณมีลาลัญชาก็วางลาลัญชาไว้บนหินนี้ก็ได้นะครับผม โอเคก็ wave แรกๆก็ไม่มีอะไรครับ วางตัวเดียวก็เอาอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการตังพอแล้ววางเจฟนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการคูณสามเลยนะครับ อ่านี่ตังพอแล้ววางเจฟนะครับ เดี๋ยวรออัพ อ่ะแล้วเราอ่ะอัพเสร็จแล้วอ่ะเราวางนี่ครับ แล้วก็กลับมาอัพเจฟ แล้วก็กด I ครับแล้วก็ wave ที่สามนะครับเราจะต้องวางอีวานเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ wave ที่สาม อ่ะ wave สามแล้ววางเพิ่มอีกหนึ่งตัวแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยว wave สี่นะครับต้องอ่านมันเร็วเกินไปแล้วอันนี้คือเร็วเกินไปนะครับเดี๋ยว wave สี่นะครับเราจะวางเอาแต่กันนะครับ โอเคเดี๋ยวรอ wave สี่ wave สี่ อ่ะ wave สี่แล้วนะครับวางเอาแต่ไว้ตรงนี้นะครับสองตัว อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ไม่ยากไม่ยากเล่นไม่ยากครับเล่นไม่ยาก ต่อไปนะครับสิ่งที่เราต้องทำเลยนะครับก็คือพยายามทำให้ I เนี่ย buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัพเอาแต่หนึ่งตัวนะครับให้เป็น ตี เอ โอ อี แบบ full แค่นี้ก็จะอยู่ได้หลาย wave แล้วนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยว wave ที่หกนะครับเราจะอ่ะอย่างอย่าง wave ที่เจ็ดนะครับเราจะอัพเอาแต่สองขั้น ไม่สิเราจะอัพให้เป็นแบบ เอ โอ อี เลยนะครับเพื่อให้มันตีตัว powerful ทั้งหมดนะ ประมาณ wave ที่เจ็ดครับผมเราจะเราจะอัพได้เนาะ เดี๋ยวอัพ I อัพเจฟ โอเคอ่ะเดี๋ยวรอขึ้น wave ที่เจ็ดนะครับเราจะอัพกัน ก็ปล่อยตัว powerful เลยไปก่อนครับไม่เป็นปัญหาอะไรเนาะทันอยู่แล้วนะครับ โอเค อ่ะ wave เจ็ดแล้วนะครับอัพเอาแต่ครับให้เป็นขั้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แบบนี้นะครับเห็นไหมตีหมดหายหมดครับหายหมด ไม่ยากครับไม่ยาก โอเคประมาณนี้ ชิลละ ชิลละเราอัพรัวๆเลยนะครับต่อไปก็อัพเจฟกับไอรัวๆอ่ะคูณสามได้เลยครับไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ อ่ะอัพไปอัพไป อ่ะ ตัวมันดีมากครับมันตีอากาศได้แถมตีจะเกือบทั้งวงอ่ะ โคตรโหด โหดมากครับ อ่ะไอสองร้อยห้าสิบแล้ว แล้วก็เดี๋ยว wave สิบนะครับเราจะเอาแต่ตัวนี้หนึ่งขั้นนะครับ wave ที่สิบ ก็ชิวๆไปก่อนตอนนี้ก็ชิวๆไปก่อน อ่ะเดี๋ยวเราอัพ เจฟกันต่อ wave สิบแล้วนะอัพเอาแต่หนึ่งขั้นปึ๊บแบบนี้ นะครับแล้วก็อัพไอไปเอาเงิน โอเคตรงนี้ก็เดี๋ยวรออันนี้ครับตรงนี้อีวานเราสามารถกดขายได้นะครับไปวางข้างหลังได้ อ่าเดี๋ยวเราเอาอีวานวางไว้ประมาณตรงไหนดีเอ่ย อ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับ สักสี่ตัวนะครับสี่ตัว แบบนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยว wave พอ wave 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 ไปไกลๆเนี่ยมันจะเริ่มหลุดแล้วนะครับต้องใช้อีวานช่วยตีนะครับ โอเคเดี๋ยว wave ต่อไปผมอัพอีวานตันเลย อ่ะอัพตันสี่ตัวเลยแล้วกัน อ่ะจะได้ช่วยกันตีนะครับ ช่วยกันตี อ่ะโอเค อัพอัพไม่ได้ตังค์ไม่พออ่ะอัพไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเค เริ่มหลุดหรือยังยังนะครับยังถ้ายังไม่หลุดก็ไม่เป็นไร นะครับ อ่าเดี๋ยวเราวางในส่วนของนี่ครับ มิคาสะหนึ่งตัวนะครับอัพตัน แต่เดี๋ยวอัพอ่าไอดอลกับเจฟ กันก่อน มิคาสะจะวางแค่ตัวเดียวพอนะครับแต่ถ้าตังเหลือวางสองตัวได้ครับไม่เป็นปัญหา อ่ะ ไอกับเจฟตันแล้วนะครับต่อไปให้เราวางเอาแต่ครับ อัพตันให้หมด คือมันก็ไม่ตันอะหมายถึงว่าตันเงินที่เราสามารถอัพได้นะครับ วางไปแปดตัวนะต้องวางแปดตัว damage หลักอยู่ที่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางเลย หาที่วาง อ่ะตันแล้วนะครับแล้วก็ตังเหลืออัพนี่ไปโอเค แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวช้าๆก่อนต่อไปนะครับเราจะวางในส่วนของนี่กันนะครับเราจะวางไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแบบอัพ แล้วก็ที่เหลือนะครับจะวางเป็นตามมุม นะครับตามมุม slow อ่ะเดี๋ยวผมขอวางก่อน อ้าว max unit list แล้วนะครับไม่เป็นไรครับขายอีวานออกไปครับ ขายอีวานออกไป อ่ะนี่ครับ ปึ๊บเราต้องการตัวนี้ นะครับเพื่อมา slow นะครับ โอเคประมาณนี้ เอาเงินเงินเหลือเยอะนะครับไม่เป็นปัญหา ยังไงก็ผ่านเหมือนกันนะครับประมาณนี้ก็ผ่านแล้วนะครับ เพราะว่าเงินเหลือเป็นล้านเลย <laughs> เงินเหลือเป็นล้านเลยจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องเอาเจฟอ่ามาก็ได้นะครับเอามาแค่ไอตัวเดียวก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับ อืมโอเค ก็ถ้าเงินเหลือแบบนี้ ก็นี่ครับอัพไปครับพวกนี้อัพไป อัพไปอัพไป ไม่โดน buff เดี๋ยววางให้โดน buff ตรงนี้อ่ะ จริงๆตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะวางแค่ขั้นเดียวก็ผ่านแล้วนะครับแต่ว่านี้เงินมันเหลือเยอะนะ ทุกทีผมจะสอนแบบว่าไม่เอาเจฟมาไงแต่ว่าช่องมันว่างครับใส่ๆไปเถอะเนาะเออจะได้ไม่ไม่แบบช่องไม่ว่าง อืมจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเรา น่าจะวางอะไรได้อีกหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดู เหมือนเหมือนจะไม่ได้แล้วนะแต่ก็ชนะแล้วนะประมาณนี้เงินเหลือล้านสองชนะแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไร อ่าโอเคเราคูณสามได้เลยนะครับจบแล้วชนะแล้ว อืมประมาณนี้ประมาณนี้ ย้ำนะครับเซตนี้สามารถเอาไอดอลมาตัวเดียวได้ นะครับมิคาสะ ไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับใส่เป็นในส่วนของอ่ามิสเตอร์ทีเป็นตัวนำแทนมิสเตอร์ทีก็บวกเงินเหมือนกันนะครับอืม แล้วก็อีวาน ถ้าไม่มีนารัญชาจริงๆไม่จำเป็นต้องเอามานะครับหลักๆเลยเนี่ยเราจะเน้นเป็นเอาแตรนะครับกับอ่ามิสเตอร์แว็กหรือมิสเตอร์ทีนั่นเองประมาณนี้นะมันไม่ยากนะเซตนี้มันไม่ยากนะมันมันผ่านแล้วแหละมันผ่านแล้วยังไงก็ผ่านแล้ว การันตีเลยยังไงก็ผ่านอ่ะ มันเดินไปไกลแล้วเราเอาขายอ่ะวางมิคาสะ หนึ่งตัวมิคาสะตีแรงกว่านะ โอเค ประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะ Battle Pass ยังพอมีเวลานะครับ ยังไงก็ไปเล่นกันเชื่อผม ของโคตรดี ไปหามาใช้กันนะครับ ก็เดี๋ยวคูณสามแล้วก็เดี๋ยวน่าจะจบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันที่ tier สองนะว่าผมจะเล่นยังไงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามผมด้วยเนาะ แต่มันยังไม่จบเลยอ่ะ <laughs> อาจจะรอจบกันดีกว่า อ่ะ ตายไปแล้วครับหนึ่งตัว เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับบอสตรงนี้ มิสเตอร์แว็กดีนะ ผมว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็นะ สู้คาตาคุริไม่ได้นะ เพราะว่าคาตาคุริเนี่ยมันตีแบบไฮบริดด้วย เออ อันนี้มันไม่ตีไฮบริดนะครับ แต่ก็ต้องคงคอนเซปต์อะเนาะ ต้องเป็นอ่าคอนเซปต์หกดาวนะเราจะใช้คาตาคุริไม่ได้นะครับ ตีถึงไหมเหมือนจะตีไม่ถึงกันนะ อ่า ถึงอยู่บางตัวนะ บางตัวก็ไม่ถึง อีวานนี่ตีถึงไหม ไม่ถึง อ่า ชนะแล้วนะครับ จริงๆเนี่ย ถ้าเราใช้เจ็ดดาวเนี่ย มันจะจบเร็วกว่านี้นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยผ่านแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเจอกัน tier สองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วย ไปละ